ไม่รอเว้ยเฮียไปแล้ว
มึงรอกูก่อนมึงอย่ารีบไปดิสัส
โทษทีน้องพี่วิ่งเร็วว่ะ
พี่ครับ พี่ครับ
แจกของนี่แจกของนี่
นี่ไงสัตว์ ตายเลย นี่ไงตั้งบังเกอร์ด้วยเทพทูด้วยเก็บของ
กูเจอแล้วของกูอุ้ยเฮียสองตัวไอ้สัสต้องอู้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 มีต้องอู้มี
ควรไปลุย PVP ดีกว่าไอ้เหี้ย
พีพีสองมาเที่ย
ไม่ไปเหี้ย โอ้โห โคตรยากโคตรช้าเลย
มา1-1ได้เกม
จัดมาน้อง
มาพีพีสองเลยน้อง
แตกแตก
เฮ้ย PP 2เว้ย PP 2เร็วด่วนเลย
มันว่ะมัน
PP 2น้องเร็วๆดิ โอ้ตึกใหญ่เหี้ยโอ้โหเต็มเลย อุ้ย LS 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 ตึกใหญ่ LS ตึกใหญ่
ไอสัตว์กูนึกว่าซิกทูเฮีย กูเห็นซิกเป็นซิกทูวะเนี่ย
แตกเลย
เย็ดแม่เลยเหรอบาปนะ เปียขึ้นตึกกัน วอเทียตายยังวอเทีย โอ้ซิกทูเต็มเซิร์ฟเลยว่ะเซิร์ฟสองอ่ะ โอ้ยซิกทูเต็มเซิร์ฟเลยเซิร์ฟสองอ่ะมาเลย
บอกแล้วของแรกแม่งเต็มเลย
โอ้โหเฮีย
ของแรกเต็มเซิร์ฟอ่ะสองอ่ะ
เพื่อนหลังเข้าเพื่อนหลังเข้าต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยหลังเข้าเพื่อนกูไอ้สัส
เพื่อนหลังเข้า แตกเพื่อนแตกมันแตกหลังเข้าอีกตัวหนึ่งเพื่อนเลยมีตัว
หน้าผมตัวนึงอ้อมให้หน่อยดิ ไอคนที่อยู่หลังไฟหน้ากูตัวนึงอ้อมให้หน่อย
ยอกกี้เหรอ
มันอยู่หน้าผมอ้อมให้หน่อย
เพื่อนหลังเข้าอีกตัวหนึ่งเพื่อน